สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ หัวไร่ไปนา Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวตอนค่ำนะครับ ประมาณ 2 ทุ่มเนาะ กับคอกวัวนะครับที่ผมนำมาเลี้ยงไว้นะครับแน่นอนตอนกลางคืนนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับปัญหาหลักก็คือยุงนะครับก่อนจะไปชมสาระดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ WasanNoy นะครับหัวไร่ไปนา Channel ด้วยนะครับไปกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับที่แรกผมนำมาเลี้ยงเนาะ แล้วก็ปัญหาก็คือว่าเจอยุงนะครับยุงมันจะไต่มากับพื้นนะครับแล้วก็ขึ้นขานะครับเดี๋ยวไปดูแม่เนาะ มันจะขึ้นขาตรงเนี้ยนะครับ ผมที่แรกผมก็ศึกษาหาความรู้อยู่พักหนึ่งนะครับว่า เราไม่มีมุ้งนะครับปกติที่อื่นเนี่ยเขาจะกางเป็นผ้าสีฟ้านะครับเป็นตาข่าย นะแต่ผมไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับผมก็เลยว่าผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ ทีแรกเนี่ยตรงขาเห็นบริเวณตรงขาเห็นไหมครับเนี่ย ตรงขาเนี่ยจะเต็มนะครับมีแต่ยุงทั้งนั้นเลยเนาะ ผมก็ไปศึกษาหาความรู้ใน YouTube ใน Google นะครับ ผมก็ได้ข้อสรุปก็คือผมก็เลยซื้อเห็นไหมครับ นี่ เป็นหลอดไฟไล่ยุงเนาะเป็นหลอดไฟไล่ยุงเป็นของโซล่านะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 400-500 บาทนะครับเป็นโซล่าเซลล์เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับผมก็เลยต้องใช้โซล่าเซลล์พึ่งอาศัยโซล่าเซลล์เป็นหลักนะครับ เพราะว่ายุงที่นี่มันก็ชุมเนื่องจากว่ามันมีบ่อนะครับมีสระน้ำ แต่สังเกตว่าตอนนี้ยุงมันลดลงนะครับ นอกจากโซล่าแล้วนะครับผมก็ยังมีนี่นะครับต้องโฆษณาให้เขาก่อนว่าของเขาก็ใช้ได้นะครับ ไซพัส250 EC นะครับ เป็นพวกยาที่ไม่มีพิษไม่มีภัยต่อมนุษย์เนาะ จะทำลายจะฆ่าพวกแมลง ที่ไม่มีกระดูกสันหลังพวกเห็บพวกหมัดพวกยุงอะไรเงี้ยครับ ก็คือวิธีใช้ก็คือ1ช้อนโต๊ะนะครับกับป๊อกกี้เราอะครับฉีดพ่นนะครับ ผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นกับวัวใส่วัวได้เลยนะครับตามราว หรือว่าจะเป็นพวกรางหญ้าหรือคอกเนี้ยเราฉีดได้เลยนะครับก็ลดอาการของยุงนะครับอาการของยุง ที่มันยุงชุมมากตอนนี้ก็ลดในระดับหนึ่งก็เป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่าคอกนี้ไม่มีมุ้งเนาะไม่ได้กางมุ้งให้ เห็นไหมครับ ยุงก็จะเบาปกติเนี่ยเต็มแล้วเนี่ยตามปากตามไรตามขาเนี่ยปกติตรงเนี้ยเต็มแล้วนะครับเกาะกันเต็มเลยเนาะ ผมก็จะใช้2อย่างส่วนอย่างที่3เนี่ยมาดูตรงนี้ครับ อย่างที่3อย่างที่3เนี่ยนะครับ ผมก็จะ กองฟางนะครับกองฟาง หญ้าแห้งอะไรเงี้ยนะครับหญ้าแห้ง ตอนกลางวันเนี่ยมันจะมีหญ้าที่มันกินเหลือนะผมก็จะเอาหญ้าแห้งที่วัวไม่กินอ่ะ มาเผาไฟนะครับเป็นควันนะครับ ผมก็เลยใช้ตะไคร้หอมเห็นไหมครับตรงเนี้ยตะไคร้หอมตรงเนี้ย กลางวันผมจะตัดไว้นะครับแล้วเพื่อให้มันแห้ง แล้วผมก็จะนำมาใส่กับกองไฟตรงนี้เพื่อเป็นควันนะครับ การจุดของผมเนี่ยไม่ได้จุดในคอกวัวนะครับสังเกตเห็นไหม นี่เลย นะครับ ผมจะจุดห่างจากคอกวัวนะครับ เพื่อไม่ให้ควันไฟมันไปโดนวัวมากเกินไปเดี๋ยววัวเราจะไม่สบายเนาะผมจะจุดห่างๆพอกลางคืนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าควันจะไปไม่ถึงเนาะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยควันมันจะลอยต่ำนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับถ้าใครที่มีบ้านติดใกล้เรือนเคียงมีคนข้างบ้านอะไรเงี้ยก็แนะนำมันจะเพิ่งจุดเนาะเดี๋ยวมันจะไปรบกวนชาวบ้านเขาแต่เผอิญผมเนี่ยอยู่ตามหัวไร่ไปนาไม่มีใครเนาะเป็นผมอยู่คนเดียวนะครับที่ของผมอยู่กลางทุ่งนา มันก็เลยจุดได้นะครับก็ลดปัญหาการเกิดยุงนะครับยุงก็ไม่ค่อยมา ปกติผมนั่งยงนอกเนี่ยยุงก็จะเต็มแล้วนะครับตอนนี้ ยุงก็เบาลงเบาลงผมก็จะใช้3อย่างเนี่ยก็จะมีโซลาร์เซลล์ไล่ยุงนะครับไฟไล่ยุงนะครับแล้วก็ ใส่พัดนี่ครับโฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ ของดีก็บอกต่อเนาะใส่พัด250 EC นะครับขวดนี้ก็ประมาณ70กว่าบาทเนาะแล้วก็ตะไคร้หอมนะครับมาใส่กล่องฟางไล่ยุงนะครับก็3อย่างก็เอาอยู่ครับเอาอยู่สำหรับยุงปัญหายุงนะครับสำหรับใครที่ไม่มีมุ้งนะครับไม่ได้กางมุ้งไม่ได้คลุมไว้ก็ใช้3อย่างนี้ก็เอาอยู่นะครับเอาอยู่ลดปัญหาการเกิดยุง พวกยุงรำคาญอะไรเงี้ยวัวของเราก็จะนอนหลับสบายเนาะ แต่วัวผมส่วนมากจะไม่หลับกลางคืนก็จะกินทั้งคืนนะครับกินทั้งคืนกองหญ้าที่เห็นก็ตื่นเช้ามาเนี่ยกองหญ้าก็หมดเนาะ ก็ลาไปก่อนแล้วครับพบกับสาระดีๆนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ